นัดชายป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่ของท่านฤาษีโดยฤาษีรูปนี้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายฤาษีท่านนี้มีชื่อว่าฤาษีพยนตและท่านเป็นผู้ที่เก่งกล้านในหลายๆเรื่องจึงมีชายหนุ่มมากมายเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อจะมาขอเป็นลูกศิษย์และเรียนรู้ในหลักวิชาต่างๆโดยลูกศิษย์ของท่านฤาษีนั้นมีทั้งคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ และสามัญชนทั่วไปท่านฤาษีพยนเป็นฤาษีที่ดีไม่เลือกที่รักมักที่ชังท่านจึงรับลูกศิษย์ทุกคนที่ดั้นด้นเดินทางมาจนถึงอาสมแต่การที่จะไปถึงที่อาสมของท่านได้นั้นไม่ธรรมดาเลยด้วยเพราะระยะทางที่ไกลแสนไกลจึงมีเฉพาะชายหนุ่มที่อยากจะเรียนรู้วิชาจริงๆที่เดินทางไปถึงที่ผ่านมา ฤาษีพยนต์มีลูกศิษย์มากมายที่เรียนรู้วิชาจนครบหมดและได้เดินทางกลับบ้านเมืองของตนเองไปแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังคงศึกษาเรียนรู้อยู่ที่อาสมต่อไปจนกระทั่งลูกศิษย์ของฤาษีพยนต์เหลืออยู่แค่สองคนโดยคนหนึ่งมีชื่อว่าเวหาเวหาเป็นชายหนุ่มชาวป่าที่ดันด้นเดินทางมาเพื่อจะขอศึกษาเล่าเรียนกับท่านฤาษี และชายหนุ่มอีกคนชื่อว่าเจ้าชายพนาซึ่งเจ้าชายคนนี้ไม่ได้อยากจะมาเรียนกับท่านฤาษีพยนต์เลยแต่เขาถูกผู้เป็นพ่อที่เป็นเจ้าเมืองเมืองหนึ่งบังคับให้มาเรียนและศึกษาหาวิชาความรู้เพื่อเตรียมตัวการสืบทอดการปกครองต่อไปการเดินทางมาของเจ้าชายพนานั้นจึงไม่ได้ลำบากอะไรเลยเพราะเขามีทหารมาส่งหลายคน และเดินทางมาด้วยความสะดวกสบายอย่างที่สุดตอนที่เดินทางมาถึงทหารได้แจ้งข่าวแก่ท่านฤาษีแล้วเหล่าทหารที่ตามมาก็ได้จัดแจงสร้างกระท่อมที่พักให้เป็นส่วนตัวซึ่งท่านฤาษีเองก็ไม่ได้ว่าอะไรและคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะเจ้าชายพนานั้นไม่ใช่สามัญชนการที่จะอยู่อย่างเป็นส่วนตัวก็สามารถทำได้ เจ้าชายพนานั้นเป็นชายหนุ่มวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับเวหาแต่อุปนิสัยแตกต่างกันเหมือนหน้ามือกับหลังมือคือเวหานั้นเป็นคนมีความคิดขยันอดทนอีกทั้งยังตั้งใจเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านฤาษีพยนตร์สอนสั่งแต่เจ้าชายพนานเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองและมักจะใช้งานเวหาเหมือนกับเป็นคนรับใช้ ซึ่งท่านฤาษีก็ติติงไปหลายครั้งแล้วว่าการมาเล่าเรียนกับท่านนั้นสามารถจะแยกไปอยู่อย่างเป็นส่วนตัวได้แต่ไม่ควรที่จะใช้งานคนอื่นเพราะทุกคนต้องดูแลตัวเองเจ้าชายพนาก็มักจะเถียงว่าตนเป็นถึงเจ้าชายและไม่เคยต้องลำบากตรากตามอะไรตั้งแต่เกิดมาเมื่อต้องมาอยู่เพื่อศึกษาเล่าเรียนแบบนี้จึงทำให้ตนเองลำบากมาก และทหารที่ติดตามมาก็ได้เดินทางกลับไปหมดแล้วเพราะผู้เป็นพ่อนั้นต้องการให้ลูกชายได้เรียนรู้การใช้ชีวิตแต่เจ้าชายพนากลับไม่คิดเช่นนั้นเขาไม่ตั้งใจศึกษาหาความรู้อะไรเลยและรักสบายอย่างที่สุดอีกทั้งยังใช้เวหาให้รับใช้ตนเองในทุกๆอย่างเมื่อท่านฤาษีได้เอ่ยติติงเจ้าชายพนาก็รู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมามากนักส่วนเวหาเองเมื่อเห็นว่าเจ้าชายพนาแม้จะเป็นถึงเจ้าชายแต่ไม่ได้รู้จักสิ่งที่ควรหรือไม่ควรและไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเพราะเขาสังเกตได้ว่าหลายต่อหลายครั้งที่เจ้าชายแสดงอาการมีบางควรต่อท่านฤาษีพยนเวหาจึงตัดสินใจบอกกับท่านฤาษีว่าตนเองนั้นเต็มใจที่จะรับใช้เจ้าชายพนา ซึ่งท่านฤาษีพยนต์ก็รู้ดีว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรเวหาถึงได้บอกอย่างนั้นท่านเลยรู้สึกชื่นชมเวหาเพราะคิดว่าคนประเภทนี้ช่างหาได้ยากยิ่งนักและที่ชายป่าซึ่งไม่ไกลจากอาสมของฤาษีพยนต์ก็มีลิงฝูงหนึ่งมาอาศัยอยู่ด้วยลิงฝูงนี้ในสายตาของเวหาแล้วพวกมันเป็นลิงที่นิสัยดี และบรรดาลิงทุกตัวก็ดูจะคุ้นเคยกับเวหาเพราะบ่อยครั้งที่เวหาออกไปหาผลไม้ในป่าเพื่อนำมาให้ท่านฤาษีพยนต์เขาก็มักจะหาผลไม้มาเผื่อพวกลิงฝูงนั้นด้วยจนลิงรู้สึกดีกับเวหาแต่กับเจ้าชายพนานั้นพวกลิงกลับไม่ชอบใจเมื่อเขาเข้าไปใกล้ๆเพราะเจ้าชายพนาไม่ชอบฝูงลิงพวกนี้ทุกครั้งที่ได้เจอกัน เจ้าชายพนาก็จะไล่แต่เพิดมันอยู่เสมอไปให้พ้นน้ไอ้พวกลิงป่าไอ้พวกลิงบ้าน่ารังเกียจจริงเชียวทำไมท่านต้องไปด่าทอพวกลิงด้วยละ่ะเจ้าชายพนาพวกมันก็อยู่ของมันดีๆไม่เห็นพวกมันจะมายุ่งเกี่ยวอะไรกับท่านเลยข้าไม่ชอบใจข้าไม่ชอบลิงเจ้าอย่ามาถามให้มากความนัก ชายพนาไม่พูดเปล่าบางครั้งเขาก็หยิบก้อนหินขว้างปาใส่ฝูงลิงด้วยจนฝูงลิงแตกคือปีนป่ายหนีลิงบางตัวนั้นก็เลยหาผลไม้จากต้นไม้แถวๆนั้นคว้างใส่เจ้าชายพนาเช่นกันพวกมันช่วยกันขว้างผลไม้ที่ยังไม่สุกดีใส่เจ้าชายพนาจนเจ้าชายร้องเสียงหลงเพราะผละไม้บางลูกก็โดนตัวและโดนหัวจนรู้สึกเจ็บ เมื่อฝูงลิงเห็นแบบนั้นมันก็ส่งเสียงร้องเจี๊ยบและแลบลิ้นปิ้นตาใส่บางครั้งเวหาก็รู้สึกขำเหมือนกันที่เห็นพวกลิงแสดงอาการแบบนั้นไอ้พวกลิงบ้าฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวข้าจะมาเอาคืนพวกลิงเมื่อได้ยินเสียงตะวาดของเจ้าชายพนาก็ทำตัวหงอและมีสีหน้าหวาดกลัว แต่พอเจ้าชายพนาหันหลังจะเดินออกไปพวกมันก็กลับแลบลิ้นปลิ้นตาใส่อีกและพอเจ้าชายพนาหันกลับไปมองพวกลิงก็ทำหน้านิ่งไม่รู้ไม่ชี้เวหานั้นอยากจะหัวเราะอ,ออกมาดังๆที่ฝูงลิงทำแบบนั้นกับพนาแต่เขาก็ไม่อยากให้เจ้าชายต้องอารมณ์เสียมากไปกว่านี้เลยได้แต่อมยิ้มและยืนก้มหน้ามองดินอยู่ตลอด ส่วนเจ้าชายพนาเมื่อเห็นฝูงลิงบนต้นไม้ทำแบบนั้นใส่เขาเขาก็ยิ่งหนุดหงิดและเดินกระแทกส้นเท้ากลับไปยังที่พักเมื่อเจ้าชายพนาเดินหายไปแล้วพวกลิงก็กลูกันลงมาล้อมหน้าล้อมหลังเวหาอย่างรักใครเวหานั้นได้แต่สายหัวกับพฤติกรรมของลิงรอบตัวเขาและเขาก็เข้าใจว่าทำไมลิงพวกนี้ถึงทำแบบนั้นใส่เจ้าชายพนา ก็เพราะเจ้าชายพนาชอบแกล้งพวกมันและมักจะไล่ตะเพิดให้ไปไกลๆอยู่เสมอพวกเจ้าอย่าถือสาเจ้าชายพนาเลยนะลิงพวกนั้นมองหน้าเวหาอย่างรักใคร่และเหมือนจะเข้าใจในคำพูดของเวหาด้วยหลังจากนั้นมาเจ้าชายพนาก็มักจะถูกพวกลิงเย้าแย่และแสดงท่าทีแบบเดิมใส่อยู่เสมอจนเขากโกรธเคือง และอยากจะกลับไปยังบ้านเมืองให้เร็วที่สุดท่านอาจารย์ข้าเบื่อพวกลิงพวกนั้นที่สุดเลยแล้วเจ้าไปเบื่อพวกลิงทําไมหรือก็ <โ reserves. S 1> อมันชอบทำหน้าทําตาหลอกข้าแล้วเจ้าไปทําอะไรพวกมันเล่าเจ้าต้องทบทวนตัวเองใคร่ครวนตนเองเสียก่อนถ้าเจ้าดีกับพวกมันมีหรอที่พวกมันจะมาทำแบบนั้นกับเจ้า เจ้าชายพนามีสีหน้าหงุดหงิดขึ้นมาทันทีที่ได้ยินฤาษีพยนต์พูดอย่างนั้นเขารู้สึกไม่พอใจที่ท่านฤาษีไม่เข้าข้างและยังตำหนิว่ากล่าวอีกเจ้าชายพนาเลยลุกหนีออกไปจากด้านหน้าอาสมด้วยกิริยาและท่าทีที่ไม่ดีนักส่วนเวหาที่นั่งอยู่ด้วยนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยดีที่เจ้าชายแสดงท่าทีไม่ให้เกียรติท่านฤาษีซึ่งท่านฤาษีพยน เมื่อหันมาเห็นสีหน้าและท่าทางของเวหาแล้วท่านก็อมยิ้มนิดๆเพราะพอจะเดาความคิดของชายหนุ่มบ้านป่าออกว่าคิดอย่างไรไม่ต้องคิดมากไปเจ้าเวหาข้าก็แค่แปลกใจว่าทำไมเจ้าชายพนาถึงได้กล้าทำกิริยาแบบนั้นใส่ท่านอาจารย์คนเราแม้จะเกิดมาสูงส่ง แต่บางคนก็ยากที่จะสั่งสอนยากที่จะขัดเกลาอาจารย์ก็แค่บอกตัวเองว่าต้องทำให้ดีที่สุดท่านฤาษีพยนต์บอกเวหาด้วยคำพูดและแววตาที่ดูแลอบอุ่นมีเมตตาชายหนุ่มจึงก้มลงกราบด้วยความซาบซึ้งใจข้าอยากจะบอกเจ้าว่าจงภูมิใจในความเป็นตัวเองเพราะคนเรานั้นจะดีหรือไม่ดี ไม่ได้อยู่ที่ฐานันดรยศศัก์และนับตั้งแต่นั้นมาเจ้าชายพนาก็ไม่ค่อยสนใจการศึกษาเรียนรู้อีกเลยซึ่งที่ผ่านมาเขาก็มักจะร่ำเรียนอย่างเสียมิได้พอไม่ตั้งใจเรียนรู้อีกก็ทำให้ท่านฤษีพยนต์ไม่ค่อยสบายใจนักซึ่งแตกต่างกับเวหาที่ตั้งใจเรียนจนจบหลากหลายวิชาไปนานแล้วและสมควรที่จะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดได้แล้ว แต่เขาก็ยังไม่ยอมกลับเพราะรู้ว่าถ้ากลับไปนั้นท่านฤาษีคงอยู่อย่างไม่เป็นสุขนักเขาเลยขอให้ท่านฤาษีพยนรับเขาเป็นลูกศิษย์และได้บอกกับท่านฤาษีว่าเขาจะยังไม่กลับบ้านเพราะจริงๆแล้วเขานั้นเป็นเด็กกำพร้าเป็นคนไม่มีบ้านแล้วเร่ร่อนไปเรื่อยจนกระทั่งได้รู้ข่าวของท่านฤาษีพยนจึงเดินทางมาเพื่อศึกษาหาความรู้ ถ้าเจ้าต้องการเช่นนั้นข้าก็ยินดีรับเจ้าเป็นศิษย์ขอบพระคุณท่านอาจารย์ข้าจะดูแลท่านและจะช่วยดูแลเจ้าชายพนาจนกว่าจะเรียนจบขอรับขอบใจเจ้ามากๆนับแต่นั้นมาเวหาก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพี่เลี้ยงของเจ้าชายพนาและเจ้าชายพนาดูจะไม่ค่อยชอบใจนัก เพราะเขาต้องการให้เวหาเป็นคนใช้มากกว่าที่จะเป็นพี่เลี้ยงแต่ท่านฤาษีพยนได้กำชับกับเจ้าชายพนาว่าให้เชื่อฟังเวหาในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านแม้เจ้าชายพนาจะไม่ชอบใจแต่ก็ทำอะไรและพูดอะไรไม่ได้สิ่งที่เขาทำและแสดงออกมาเมื่อยามที่เวหาได้สอนเกี่ยวกับการเรียนรู้ต่างๆที่เขาไม่อยากจะเรียน ก็คือการทำสีหน้าแบบเดียวกับที่ทำกับพวกลิงฝูงนั้นคือเมื่อพูดคุยกันต่อหน้าเขาจะรับฟังและพยักหน้ารับรู้ด้วยสีหน้าเรียบนิ่งแต่พอเวหาเผลอเขาก็จะทำสีหน้าเหมือนกับลิงพวกนั้นไม่มีผิดซึ่งเวหานั้นรู้ดีและอดคำไม่ได้ว่าทำไมเจ้าชายพนาถึงได้เป็นคนแบบนี้ เขาไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเจ้าชายผู้สูงศักดิ์และไม่ใช่เฉพาะกับเวหาเท่านั้นที่เจ้าชายพนาสแสดงกิริยาท่าทางแบบนั้นแม้แต่กับท่านฤาษีพยนต์เองเจ้าชายพนาก็ทำแบบเดียวกันซึ่งเวหาก็ได้แต่คิดว่าเจ้าชายคนนี้คงยากเกินจะเยียวยาแล้วแต่เขาก็ไม่ได้คิดมากอะไรและยังคงทำหน้าที่พี่เลี้ยงต่อไป แม้บางครั้งจะพูดไปเปลยกับท่านฤาษีบ้างน่าแปลกใจจริงๆกับกิริยาของเจ้าชายเป็นเช่นนี้แล้วเมื่อไหรจะเรียนรู้ได้ครบจบกันเล่าปล่อยเจ้าชายไปเถอะมันเป็นเรื่องของเขาเป็นปัญญาของเขาเราแค่ทำหน้าที่ของตัวเราให้เต็มที่และสุดความสามารถก็พอ เวหาก้มลงกราบท่านฤาษีและบอกว่าตนจะไม่พูดบนเรื่องนี้อีกและจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดหลังจากนั้นไม่นานเจ้าชายพนาก็สังเกตเห็นว่าฤาษีพยนต์กับเวหามักจะพูดคุยปรึกษาหารือกันอยู่บ่อยครั้งและไม่นานก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาปรากฏตัวที่อาสมของท่านฤาษีโดยผู้ชายคนนั้นแต่งตัวแบบชาวบ้านทั่วๆไป แต่ลักษณะท่าทีนั้นดูมีสง่าราศีและฤาษีพยนต์กับเวหาก็ดูนอบน้อมเกรงใจอย่างที่สุดเจ้าชายพนาได้แต่แปลกใจและสงสัยว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันนะข้าชักอยากจะรู้จักแล้วสิเพื่อจะขอร้องให้ไปส่งที่เมืองของข้าได้ในวันรุ่งขึ้น เมื่อเจ้าชายพนาเดินเล่นอยู่ไม่ไกลจากที่พักมากนักเขาก็ไปเจอกับผู้ชายคนนั้นที่เอามือไพล่หลังจ้องมองฝูงลิงอยู่เจ้าชายพนาเลยเดินรี่เข้าไปหาทันทีและทักทายแบบคนไม่มีสัมมาคาระวะผู้ชายคนนั้นหันมามองอย่างแปลกใจและมองสำรวจเจ้าชายพนาตั้งแต่หัวจรดเท้าจนเจ้าชายพนารู้สึกไม่ชอบใจเท่าไหร่นัก เจ้าเป็นใครกันหรือดูจากกิริยาท่าทางแล้วไม่น่าจะเป็นสิทธิ์ของท่านฤาษีพยนเลยข้าก็เป็นสิทธิ์ของท่านฤาษีพยนนั่นแหละและข้าก็เป็นเจ้าชายมาจากเมืองไกลอ๋อเพราะเป็นเจ้าชายถึงแสดงกิริยาวาจาแบบนี้รึอทำไมเล่าก็ข้าเป็นเจ้าชายท่านก็ควรจะให้เกียรติข้าสิ อย่างนั้นรอแต่เข้าว่าความเป็นเจ้าชายของเจ้าไม่ได้มีดีอะไรเลยนะเมื่อพูดจบผู้ชายคนนั้นก็หันหลังเดินออกไปอย่างไม่แยแสเจ้าชายพนาเลยส่วนเจ้าชายพนานั้นรู้สึกไม่พอใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำสีหน้าเหมือนกับลิงพวกนั้น <S <s ซึ่งเป็นสีหน้าสีตา <S <s เป็นกริยาท่าที ที่เคยแสดงใสหรือสีพยนและเวหาพอผู้ชายคนนั้นหันกลับไปมองเจ้าชายพนาก็ยืนหน้านิ่งด้วยท่าทีเรียบร้อยแต่พอผู้ชายคนนั้นหันกลับไปเจ้าชายพนาก็ทำท่าทีเดิมใส่อีกทำให้คนที่เดินจากไปสายหน้าไปมาและท่าทีของผู้ชายคนนั้นก็ทำให้เจ้าชายพนาไม่พอใจจนต้องรีบเดินตามไป และพอเขาไปถึงก็เห็นคนที่เขายืนสนทนาด้วยนั่งอยู่บนที่นั่งของท่านฤาษีพยนนรูษีพยนกับเวหานั้นก็นั่งอยู่ห่างๆด้วยท่าทางนอบน้อมเกรงใจเจ้าชายพนาเกิดรู้สึกแปลกใจแต่ก็เดินเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆฤาษีพยนอย่างถือดีจนท่านฤาษีต้องหันมามองพรามด้วยสายตาเมื่อเห็นผู้ชายอีกคนที่นั่งอยู่มองเจ้าชายพนาด้วยหางตา เจ้าจงนั่งด้วยท่าทีที่เรียบร้อยเถิดพอท่านฤาษีพยนหันกลับไปจะคุยกับผู้ชายคนนั้นเจ้าชายพนาก็ทำหน้าทำตาประหลับประเลือกจนคนที่นั่งในที่ของฤาษีพยนรู้สึกไม่ชอบใจและพูดออกมาเจ้านิช่างเป็นลิงหลอกเจ้าจงไปเป็นลิงอยู่ในฝูงเสียเถิดท่านใดนั้นร่างของเจ้าชายพนา ก็กลายเป็นลิงร้องเจี๊ยกแล้ววิ่งไปหาฝูงลิงที่ชายป่าท่ามกลางอาการตกตะลึงของเวหาส่วนฤาษีพยนได้แต่ถอนหายใจที่เจ้าชายพนาถูกสาบจนกลายเป็นลิงไปเสียแล้วเพราะผู้ที่นั่งอยู่ตรงหน้าของท่านก็คือเทวดาองค์หนึ่งที่แปลงกายมาเยี่ยมเยือนฤาษีพยนนั่นเองชายหนุ่มผู้นี้คือเจ้าชายของเมืองเมืองหนึ่งขอรับ กระหม่อมคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับไปยังบ้านเมืองท่านไม่ต้องเป็นห่วงพวกเขาจะลืมไปเองว่ามีลูกชายคนนี้นับตั้งแต่นั้นมาเจ้าชายพนาก็กลายเป็นลิงและเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยกันกับฝูงลิงฝูงนั้นแต่ลิงฝูงนั้นกลับไม่สนใจใยดีจนเจ้าชายพนากลายเป็นลิงที่โดดเดี่ยว ไร้ลิงตัวอื่นคบหาและให้ความสนใจ